Chatsuwanwood วันนี้มารีวิวหน้างานที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นงานประตูแล้วก็งานไม้บันไดวันนี้เรามีบริการหลังการขายให้กับลูกค้าก็ถือโอกาสมารีวิวด้วยเดี๋ยวตามส้มเข้ามาดูเลยค่ะว่า มีงานตัวไหนบ้างมี detail อะไรบ้างนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ เราอาจจะเคยเห็นผ่านๆตากันมาบ้างนะคะ จะเป็นงานไม้ระแนงดีไซน์ ซ้ายขวาเป็นขาบานนะคะ แล้วก็ด้านบนเสริมด้วยบานหลอกนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ2เมตร50นะคะ เต็มชุด แต่ว่าตัวนี้ตัวบานจะอยู่ที่2เมตร20ค่ะ นี่ สำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นบานทางเข้าหลักของลูกค้าเลย ลูกค้าก็ต้องการให้เป็นงานไม้จะได้มีสัมผัสความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานสำหรับตัวบานประตูนะคะ ตอนแรกดีไซน์ออกมาคือเราอยากจะทำบานยาวขึ้นไปเลย แต่ว่าทางร้านเนี่ยได้แนะนำลูกค้าเข้าไปว่าตัวบานไม้เนี่ยงานธรรมชาติของเขาคือมันมีโอกาสบิดแอนโกงเป็นธรรมชาติของงานไม้ก็เลยแนะนำลูกค้าว่าเราสามารถทำบานหลอกข้างบน ถ้าเราไม่ได้จำเป็นในการใช้งานจริงนะคะ ก็จะช่วยลดปัญหาในส่วนนี้ลงไปได้นะคะ สีนะคะก็จะเป็นสี เหนื่อยว่ะเอาไปตัวบานนะคะเป็นทำสีเป็นสีโอ๊ก ด้านนะคะสวยมากๆโมเดิร์น ในส่วน digital lock นะคะ ลูกค้าติดตั้งเอง แล้วก็มือจับของเราเป็นมือจับไม้ยาวแบบนี้จับง่ายๆ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นบานพับของทางร้านนะคะ ติดให้เป็นตัวใหญ่ มาพร้อมอุปกรณ์ครบชุด ด้านล่างนะคะ ธรรมชาติบานประตูเราจะมีช่องว่างระหว่างกระเบื้องแล้วก็บานประตูนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้ทางลูกค้าก็สามารถติดตัว กันแมลงตัวนี้เข้าไปก็จะช่วยกันทั้งแสงแล้วก็แมลงและฝุ่นด้วยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวเราตามไปดูการไม้บันไดกันค่ะสำหรับไม้บันไดหน้างานนี้ก็จะเป็นงานไม้สักทอง แล้วก็ทำสีสักทองด้านทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ลูกนอนแล้วก็ตัวลูกตั้งด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวราวบันไดก็เป็นงานของทางร้านเช่นกันค่ะ ตอนนี้ช่างของเรานะคะ พี่ช่างของเราก็กำลังขัดเก็บงาน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของงานที่เรามาดูแลหลังการขายกันนิดนึงเนาะ ตอนนี้นะคะไม้บันไดก็มีการหดแตกเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของไม้บันไดตรงนี้เราก็จะมีการขัดเก็บด้วยกาวร้อนแล้วก็ขี้เลื่อยไม้สัก แล้วก็จะขัดเก็บด้วยกระดาษทรายละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะเก็บงานสีนะคะ ก็จะสวยเหมือนใหม่เลย คืองานไม้ธรรมชาติของเขาเนี่ยเรื่องการหดการแตกหรือว่าการบิดแตกเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่เราสามารถ maintenance หรือดูแลได้ตลอดอายุการใช้งาน 20-30 ปีก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย สำหรับตัวราวบันไดนะคะ ก็จะเป็นงานราวบันไดของทางร้านเหมือนกันเป็นงานไม้สักเช่นกันนะคะ ก็เป็นการวิ่งบัวแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้จะอาจจะเกิดจากการหุบของไม้ได้ หรือว่าอาจจะเป็นการต่อติดตั้งที่ว่าเข้ามุมกันได้ไม่พอดีมากนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเก็บงานได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของงานไม้เลยที่อยากให้ทุกๆคนนะคะ ลองดูว่างานไม้ของเราเนี่ยมีข้อดีคือระยะเวลาเนี่ยสามารถใช้งานได้ตลอดเลย 30-40 ปี 50 ปีก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ เนื้อสัมผัสก็สัมผัสความเป็นธรรมชาติ ความเป็นไม้หนักแน่นมากค่ะ ตัวการสัมผัสเวลาเดินขึ้นบันไดเราก็รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาตินะคะ ดีมาก สำหรับงานไม้บันไดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งลูกนอน ไม้พื้นไม้ฝาเราก็มีจำหน่ายนะคะ ราวบันไดเราก็มีถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสั่งกับทางเราได้นะคะ แต่สำหรับงานติดตั้งนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นงานติดตั้งที่เราร่วมมือกับทางอุบล338 ดูแลให้เรานะคะ ในส่วนงานติดตั้งไม้บันได แต่เราก็จะมีบริการหลังการขายให้เช่นกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจพวกงานไม้แบบนี้สามารถทักสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ